วันนี้เป็นวันเลือกตั้งประธานนักเรียนของโรงเรียนหรรษาคนที่ลงสมัครก็คือบัวกับเสี่ยหมี เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนนี้
นี่ทุกคนรู้ยังว่าอาทิตย์หน้าเขาจะเลือกประธานนักเรียนแล้วนะ
จริงเหรอ เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
อืม แล้วปีนี้ใครลงสมัครบ้าง
เราเองเราลงเองแหละเบอร์หนึ่งถ้าจะเลือกคนทำงานอ่ะก็ต้องเลือกเรา
วอเอ
ทำงานเก่งแค่ไหนอะถ้าไม่มีเงินก็บริหารโรงเรียนนี้ไม่ได้หรอก
อุ้ย
โห ดูดิ เสียหมีขิงใหญ่แล้วอ่ะบัว
ช่างเขาไปเหอะเดี๋ยวคอยดู วันเลือกตั้งอ่ะใครจะชนะ
เธอว่าใครจะชนะ
ทุกคนทุกคนฟังทางนี้เย็นวันนี้เราจะมาปราศัยใครจะฟังเราพูดบ้าง
เรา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 
ไปไปไป
ไปไป
ไปไม่ทำไปแล้ว
ไปโอ้ยเองออกไป
ทุกคนไปกันหมดเลยใช่ไหมได้งั้นได้เวลาเงินทำงาน
สวัสดีค่ะ เราใยบัวเองนะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมบัวถึงมายืนอยู่ตรงนี้
เพราะว่าไม่มีเก้าอี้นั่ง
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าบัวนั้นต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่นักเรียนทุกคนรู้หรือไม่ว่าหกแสนนักเรียนต่อคนนั้นยอมรับว่าตัวเองถูกบูลลี่ถูกกลั่นแกล้งถึงเวลาแล้วที่นักเรียนทุกคนต้องลุกขึ้นสู้ ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องลุกขึ้นสู้ เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองกับใยบัวเพื่อให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียน
ชอบมาชอบมาโรงเรียน
พอแล้วพอแล้ว ยังไม่พอแค่นั้นนะนโยบายของเรายังมีกิจกรรมหลังเลิกเรียนให้ทุกคนได้เล่นกันด้วยเพราะฉะนั้นกาแฟต้องเบอร์ดี้แต่ถ้าเลือกพี่ต้องเบอร์หนึ่งใยบัว Fun Family ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมาก
มานี่โอ้นี่
เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่แย่แบบเงี้ยนี่จะไม่ดีเลยทุกคนดูดิและอย่างเงี้ยจะเป็นประธานนักเรียนได้ไงโอ้
โหมีเหรอ ทุกคนหยุดโหทุกคนหยุด
โอ้
จะหยุดไม่หยุด ถ้าไม่หยุดเอาตังไป ไม่ให้มึงไป
ได้อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนได้เงินหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
บอกเลยสโลแกนยังไม่มีแต่ถ้าทุกคนเลือกหมีทุกคนจะรวย
เฮ้ย อะไรเนี่ย อำนาจเงินเปลี่ยนคนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไงล่ะ คิดจะมาแข่งกับหมีอ่ะมันก็ยากหน่อยนะ
เบอร์สอง เบอร์สอง
เฮ้ยก้าเลือกใครดีวะระหว่างบัวกับหมี
เลือกเราดิเลือกทำไมบัวผู้หญิงอ่ะเป็นผู้นำไม่ได้หรอก
เออว่ะผู้หญิงจะเป็นผู้นำได้ไงวะ
พูดอะไรนะเมื่อกี้เราจะบอกให้นะว่าผู้หญิงอ่ะก็สามารถเป็นผู้นำได้
ใช่ บางทีอ่ะผู้หญิงก็ทำงานดีกว่าผู้ชาย
นี่มันยาวนี่หว่า
ก็เธออยากเออผู้หญิงมันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทะเลาะอะไรกันพวกเธอสองคนใช่ไหมที่ก่อเรื่องเมื่อกี้น่ะ
ค่ะ
แล้วเธอเถียงอะไรกัน
ผมแค่บอกว่าผู้ชายเก่งกว่าผู้หญิงแค่นั้นแหละครู
นั่นน่ะเห็นไหมครูมันน่ะดูถูกความสามารถของผู้หญิงอ่ะจะไม่ให้หนูเถียงได้ไงอ่ะ
นั่นไงล่ะเธอไปว่าเขาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เท่าเทียมกันทั้งนั้นแหละ
เห็นไหมล่ะเสียนี่แล้วก็อีกอย่างเขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะไม่สามารถเป็นผู้นำได้ซึ่งข้อนี้ผิดค่ะครู
ถูกอย่างที่ยายบัวบอกไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถเป็นผู้นำได้ทั้งนั้นแหละ
ค่ะครูเข้าใจแล้วครับ
ดีไปนั่งที่ได้ ไป
ตอนนี้ทั้งสองคนก็เล่นกันหาเสียงต่างคนต่างมีวิธีแตกต่างกันออกไปอย่าลืมเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ
ได้
ใยบัวฟันแฟมิลี่เท่านั้นกาแฟต้องเบอร์ดีถ้าเลือกพี่ต้องเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งแน่นอนอย่าลืมเลือกเบอร์สองนะทุกคน
ไม่เลือก
อย่าลืมเลือกเบอร์สองนะทุกคน
ไม่เลือกไม่เลือก
จะเลือกไม่เลือก
เลือก
เฮ้ยครูคะมันแจกเงินไหนอย่างนี้มันได้เหรอ
อย่างนี้มันคือการซื้อเสียงไม่ดีเลยนะบัวอย่าไปทำนะ
ค่ะครูนี่ออสการ์ถ้าเธอไม่รู้จะเลือกใครก็เลือกเบอร์หนึ่งแล้วกันนะ
อย่าไปเลือกเบอร์หนึ่งนะ เราให้ตังค์ด้วย เลือกเบอร์สองนะแล้วนายจะรวย
โอ้โหตังโอเคนะหมีเบอร์สองแน่นอน
เบอร์หนึ่งแน่ตั้นเลือกเบอร์หนึ่ง
เบอร์สองนะจะตั้นเลือกเบอร์สอง
ไม่ไม่ไม่เบอร์หนึ่งดีกว่า
เบอร์สองดีกว่า
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งโอเคได้เรื่องเบอร์หนึ่ง
เบอร์สองมีตังค์ด้วยจะได้ร่ำรวย
ฮะร่ำรวยเหรอเบอร์สองก็ได้
เบอร์หนึ่ง
เบอร์สอง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสิ
ไม่เบอร์สอง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเว้ย
เบอร์สองเว้ย
และแล้ววันนี้ก็จะได้มาถึงในวันที่เลือกตั้ง ทุกคนจะได้รู้ว่าใครเป็นประธานนักเรียน ทุกคนวันนี้คือวันเลือกตั้งแล้วนะ เราไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงดีกว่า อย่าลืมเลือกเบอร์หนึ่งนะ
อย่าลืมเลือกเบอร์สองสิ
อ่านักเรียนวันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะ นักเรียนทุกคนจะต้องรับบัตรลงคะแนนเลือกตั้ง ลงคะแนนเสียงตรงนี้ และหย่อนบัตรคะแนนในกล่องนี้มารับกันคนละใบเลย
ขอบคุณค่ะ ใครดีวะ มา แพ้เลือกเบอร์สอง หนึ่งร้อยบาท
ให้จริงปะแพรเธออย่าปล่อยให้เงินซื้อศักดิ์ศรีของเธอสิ
เงินอ่ะมันซื้อข้าวน้ำได้นะ แต่ว่าเงินอ่ะใช้ไปยังไงก็หมดนะ
เบอร์ไหนดีวะเนี่ย
ตั้นจำได้ไหมว่าพวกเราเคยเรียนอนุบาลด้วยกัน
เออว่ะเพื่อนเราตั้งแต่อนุบาล เลิกเพื่อนดีไหมวะ
แต่ตั้นประธานนักเรียนนะต้องเป็นคนดีขยันและก็มีความสามารถสิไม่ใช่คนขี้โกงอย่างนี้
แต่ตั้นเราเป็นเพื่อนนายนะ
เอาเร็วเร็วเร็วคนอื่นต่ออีกนู่เร็ว
ออสการ์เลือกเบอร์หนึ่งนะ
เป็นอะไรออสการ์
ผมเพื่อนครับครู
เร็วรีบลงเร็วเร็ว
เก้าเบอร์สองเก้าเบอร์สอง
หมีเลือกเบอร์หนึ่งสิ
ไม่เรียกหรอก
เลือกเบอร์สองนะ
เฮ้ยเบอร์หนึ่ง
อ๋อใช่
อาจ้า
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ทุกคนลงคะแนนเสียงกันเรียบร้อยแล้ว ครูจะนับคะแนนเสียงแล้วนะ
ฉันว่านะบัวชนะแน่เลย
จริงเหรอไอ้บัวชนะจริงอะมันขายหน้าแน่กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อนแค่ล้อเล่นอ่ะ
ไม่เอาอะฉันกลัวฉันนายคน
เฮ้ย
ไปไหน
พูดเล่นเอง
เห็นไหมคนไม่แน่จริงอ่ะก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
อีกอย่างมันก็เรื่องจริงด้วยนะ
มา คุณจะเริ่มหยิบแล้วนะ ใบแรก ออกไปก่อนสิ ไปคะแนนแรกเป็นของ ยายบัว คะแนนที่สองเป็นของ ยายบัว ดีๆนะครูเดี๋ยวค่ะ คะแนนต่อไปเป็นของใยบัว ตบดังกัน ของของของ ใยบัว ไม่ออกว่าของใคร ยางต่อไป เป็นของ
ของของของ
เสียหมี
โอ้ พวกเนี่ยเวลาของหนึ่งคะแนนเอง
เป็นของ ใยบัว โอเคค่ะนักเรียนครูจะประกาศผลการเลือกตั้งครั้งนี้คนที่จะได้เป็นประธานนักเรียนคนใหม่ของเราก็คือ ใยบัว เย้
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ อย่างน้อยในโรงเรียนหรรษา ความยุติธรรมก็มาก่อนอำนาจเงินเสมอ หวังว่าทุกคนจะไม่สนับสนุนการคอร์รัปชันทุกรูปแบบนะคะ
ทะเลาะ
เริ่ม
ทะเลาะอะไร โอ้ย
แล้วว่าครู อสกาม้วนกับเป็นอะไรเป็นอะไรอสกาเขินก็ครู สามสองหนึ่งเริ่ม
วางให้เขินครับครู
ยังไม่ได้ถามเดียว
สามสองหนึ่งเริ่ม เริ่ม
อะไรนะ
อ๋อ
โอเค ครูจะประกาศ อะไรนะ
ผลประธานนักเรียนเริ่ม เริ่ม เริ่ม